อืม ดูค่อย ได้ลูกอีกแล้วหน้าคือแดง หน้าเป็นบาดวะ บ่แม่นเลือด เลียลูก ตายต้องตายตัวหนึ่งแหละดิ นิ่งๆอยู่นี่ ทั้งหมดมี จักโต โดยโดย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหลัง อืม ตอนนี้เกิดแม่หนึ่งก่อน แม่เก่าที่เคยเกิดเดือสองตัว สุดทำอิด นี่เกิดซอกที่สองแล้ว ไวแท้ลูก แป๊บเดียวหนึ่ง มีตายตัวหนึ่ง บ่รอดตัวหนึ่ง เกิดมาก็มีหนามเลย เม่นแคระของเฮา บ่ฮู้ว่าตัวผู้ตัวแม่แน่เนาะ ผู้จักตัวแม่จักตัวยังบ่ฮู้เทื่อ เนี่ย ตัวนี้บ่รอด ตัวนี้ ตัวนี้ตายซ้ำแผง โดยลูก อย่าเต่งลูกเด้อลูก แม่บ่เฮ็ดหยังดอกลูก มื้อเช้านี้บ่ได้ขึ้นมาเบิ่ง หลังจากเลิกเวียกแล้วเราก็เลยขึ้นมาเบิ่ง ก็เลยเห็นสภาพนี้ ตกใจ ตกกระใจ เมื่อวานนี้ยังจับอุ้มอยู่ นะ มื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด เดือนสอง สิบเอ็ด เดือนสอง ตอนจับผสมพันธุ์กันน่ะละแม่นวันที่ วันที่ต้น ต้นปีใหม่เลย เนาะ ต้นปีใหม่จับผสมพันธุ์ถือพาราวๆประมาณหนึ่งเดือน ถือพาราวประมาณหนึ่งเดือน สามสิบมื้อก็เกิดประมาณนะ โอ้โห เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวนี้เลี้ยงลูกด้วยนม นะ เออ อันนี้ตัวแม่ เราจะบ่ค่อยให้ดอกตัวนี้ เราก็บ่ให้ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ตัวผู้นี่นะ นี่ยังบ่ได้เมียนขี้เถื่อ อันนี้ตัวแม่นี่นะ หวังว่าตัวนี้ก็สิเกิดลูก แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเกิดมื้อใดนี่ คองอยู่นี่แหละ คองว่าเพิ่นสิเกิดลูกมื้อใด อันนี้ก็ตัวผู้อีกตัวหนึ่ง ยังบ่ได้เมียนขี้เพิ่น มีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ อยู่นี่มีอีกตัวหนึ่ง บ่ได้เมียนขี้เถื่อ ตัวนี้อยู่นี่ตัวหนึ่ง อันนี้เกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบตัวนี้เกิดที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบลูกของโตมันเกิดมาเมื่อกี้นี่แหละ ลูกของอ่าตัวแม่เมื่อกี้นี่ ลูกของตัวนี้ ลูกของตัวนี้แหละ มันเกิดมาทำอินมันก็เป็นแบบนี้แหละ เออ หลังจากนั้นมันก็ใหญ่แบบนี้ผ่านไป ตอนนี้ อุยลุยเลย ตุ้ยแล้วจักหน่อยก็สามารถผสมพันธุ์ได้แหละจักหน่อยก็ได้เป็นผสมพันธุ์ได้นะ เออ ให้เบิ่งเพียงเท่านี้ละกัน เกิดอีกแล้ว สุดนี้ได้เจ็ดโต ตายตัวหนึ่งบ่ ยังนับบ่คักเถื่อลูกมาให้อีแม่นับนะไว้อ่าเบิ่งเด้อสินับตายตัวหนึ่งเนาะนอนโคโลอยู่นี่ตายตัวหนึ่งโดยบ่เฮ็ดหยังดอกลูกเด้กองกันอยู่พุ่นเด้เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกับโตตาย เห็นบ่ทุกคนที่ได้ไปกองกันอยู่นั่นนะแดงๆตายตัวหนึ่งเกิดมาแปดโตตายตัวหนึ่งฮ่าหลายกว่าเก่าเลยสุดแล้วนี่รอดเหลือตายจากโตบุ แล้วก็เหลือตัวนึงเหลือสองโตแม่นี่นะอืมสุดนี้เหลือหลายอยู่โอเคนะบายบายนะทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาไล่ให้เบิ่งใหม่เติม